มาสร้างแผนการเปลี่ยนแปลงกันเถอะ แผนการเปลี่ยนแปลงคือ สิ่งสำคัญที่จะทำให้ความฝันของเราเป็นจริง ถ้าไม่มีการวางแผนที่ดีพอ สิ่งที่คิดไว้ก็อาจไม่ประสบความสำเร็จ การเขียนแผนการเปลี่ยนแปลงจะช่วยให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แผนที่ดีควรมีลักษณะอย่างไร ต้องเหมาะสมกับตัวเรา เห็นภาพชัดเจนเป็นรูปธรรม มีขั้นตอนรายละเอียด มีแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจน มีการประเมินติดตามในรายละเอียด มีการปรับปรุงให้สอดคล้องกับสถานการณ์และความเป็นไปได้ รู้หรือไม่ อย่าลอกแผนของคนอื่นมาใช้ เพราะแผนของใครก็เหมาะกับคนคนนั้น ทำตัวเหมือนนักสืบหรือนักวิทยาศาสตร์ที่ทดลองและเรียนรู้เพื่อหาแผนที่ดีที่เหมาะกับตัวเรา ไม่ควรตั้งเป้าว่าแผนจะสมบูรณ์ในครั้งแรก แต่ควรค่อยๆปรับและทำไปตามความเหมาะสม แผนควรชัดเจนอยู่ในใจเรา ไม่ใช่อยู่แค่บนกระดาษหรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ เปลี่ยนอย่างไรให้สำเร็จ จะเปลี่ยนทั้งทีต้องมีแผนการ รู้จักเคล็ดลับการเป็นคนใหม่ ด้วยการสร้างนิสัยการกินแบบใหม่ๆ